สำหรับใครนะครับผมที่มาดูช่องผมเป็นคลิปแรกนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกด Subscribe นะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครเลยนะครับผม
This could be us. So back to what I was saying. Could be us.
เอาแล้วครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมKarNAzUMaนะครับผม วันนี้ก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมพี่ไม่มีกางเกงใส่นะครับผมเพราะว่าพี่รีบนะวันนี้ก็คือวันนี้พี่จะมาแจกโค้ดของ Bloxfruits นะครับผมจำนวน7โค้ดนะครับผมซึ่งเป็นโค้ดใหม่นะครับผมของอัปเดต10นะครับผมใช่ไหมก็ไปดูเลยครับผมเอาละครับผมสำหรับโค้ดแรกนะครับผมก็คือโค้ด
Okay.
Control นะครับผมก็คือโค้ดเนี่ยโค้ด Control เนี่ยก็คือเราจะได้ EXP ครับผมคูณ2 15 นาทีนะครับผม ต่อไปคือโค้ดอัปเดต10นะครับผมอัปเดต10เนี่ยคือเราจะได้การ re stat นะครับผม re stat คือนี่ครับที่เราอัพไว้ครับผมก็คือมันจะเป็นได้ point กลับมาครับผมแล้วก็เลือกอัพได้ใหม่นะครับผมเอาละครับโค้ดที่3นะครับผมก็คือ sub to di glock หรืออะไรสักอย่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะเขียนไว้ให้นะครับผมก็อ่านไม่ออกเหมือนกันนะครับเอาละครับผมสำหรับโค้ดที่4นะครับผมก็คือโค้ด Axor นะครับผม Axor เนี่ยจะได้ EXP คูณ2 15 นาทีนะครับผมเอาละครับผมสำหรับโค้ดที่5ก็คือแทนไทยเกมมิ่งนะครับผมคือจะได้ EXP คูณ2 15 นาทีเหมือนกันนะครับผมโค้ดที่6นะครับผมโค้ดที่6ก็คือฝัด10นะครับฝัด10จะได้ EXP คูณ2 15% เหมือนกันนะครับผมโค้ดสุดท้ายนะครับผมโค้ดที่7นะครับผมจะเป็นโค้ด Store Hat Mean นะครับผมซึ่ง Store Hat Mean เนี่ยจะได้ EXP คูณ2จำนวนเป็นเวลา15 นาทีนะครับผมก็จบแล้วนะครับผมสำหรับโค้ดทั้ง7นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ของพี่ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม